อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม อุ๊ชิตับจะพามาลุ้นลอบนะครับผม ไม่รู้ว่าอู้ยพี่น้อง <laughs> มุดไม้ <laughs> มุดไม้นะครับผม เดี๋ยวพามาลุ้นลอบนะครับ หลังนี้นะครับผม จะมีปลาโบพี่น้องเอ้ย สิหมานบนอ น้ำประมาณนี่นะครับผมเท่าเอวนะครับผม เหมาะแก่การหัดว่ายน้ำนะครับ อุ้ยพี่น้อง ไม่ลอบผมมัน ถอยมาเยอะขนาดนี้ เด็กๆมาตกปลาเอบ ยกอยู่โบ นะครับผมเดี๋ยวลุ้นดู สิมีโบพี่น้องเอ้ย ใช่โดนลอยไปแล้วบ่ เงียบกริบ โอ้ยมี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 ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรลุ้นลุ้น พี่น้องพี่น้อง ปลานิลบ่อู้อู้ อู้ อู้ ปลาช่อนปลานิล อู้พี่น้อง อืม หมานะพอได้กินนะครับผม อุ้ยเนาะปลานิลนะครับ อุ้ยน่าเอาไปปล่อยมากนะครับปลานิล อืมพี่น้อง เอาไปปล่อยมีเต่าด้วยเต่า เต่าเยอะนะครับผม เต่านา ฮะ อึ๊บ พี่น้อง มันหมานี่โอ้ยโอ้ยเดินเตะหิน โอ้ย นี่ครับผม โอ้โห จดสวยงามอีกแล้วอ่ะ มันมานี่แล้วนะครับผมนน ช่อนตัวงามเลย อ่ะครับผม ก็ สรุปแล้วได้พอกินนะครับลูกนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวด้วยนะครับนะครับ กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจนะครับผม นะครับผมจะได้หาคลิป ให้ท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับวิถีชีพหาปลงหาปลา นะครับ เจอกันใหม่เด้อสวัสดีครับผม